เริ่มเรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาน้องนายณภัทรนะฮะกับน้องฟรีนสโรชา หลายหลายคนเนี่ยฮือฮาอย่างมากว่าคู่นี้โคจรมาเจอกันได้ยังไง ล่าสุดค่ะ ก็กลายเป็นข่าวที่หลายๆคนร่วมแสดงความยินดีเลยนะ นายณภัทรเจอกับฟรีนสโรชาจริงๆ ในซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดค่ะ ที่มีชื่อเรื่องน่ารักน่ารักว่าแม่มดแห่งสยามนั่นเองนะคะ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าจับตามองมากๆ เอานางเอกตัวท็อปของเราอย่างน้องฟรีนสโรชาเนี่ยมาสวมบทบาทเป็นแม่มดสุดน่ารักหรือเปล่านะคะเพราะว่าชื่อเรื่องเขาบอกว่าแม่มดแห่งสยามนั่นเองค่ะ รวมไปถึงการโคจรมาเจอกันเคมีใหม่ครั้งแรกกับน้องนายณภัทรนะคะ ภายใต้การดูแลของบอสคาร์ไทยเทเลวิชันนั่นเองค่ะ หลายๆคนทราบกันดีว่าบอสคาร์ไทยเทเลวิชันเนี่ยนะคะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้กับหลายๆคนได้ชมกัน และครั้งนี้เป็นการโคจรกันของเคมีใหม่ น้องนายณภัทรค่ะกับน้องฟรีนสโรชาเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซี แล้วก็มีความ comedy ด้วยนะคะ มีความสนุกสนานอย่างแน่นอน แม่มดแห่งสยามเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองกับซีรีส์เรื่องนี้ งานนี้พี่หน่องอรุโนชาค่ะ ผู้จัดคนเก่งแห่งบอสคัสไทยเทเลวิชันเนี่ยแหละนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าโคจรมาเจอกันครั้งแรก คว้าตัวจับเคมีคู่นี้มาเจอกันนะคะ น้องฟรีนสโรชากับน้องนายณภัทรนอกจากนี้ค่ะยังมีนักแสดงอีกมากมายน้องลุกอิชิคาวะน้องแก๊ปจักรินนะคะ รวมไปถึงนักแสดงอีกมากมายเลย ที่จะมาร่วมสร้างสีสัน on air ออกอากาศค่ะ ทาง True Vision Now นั่นเอง ซึ่งน้องนายเนี่ยเขาบอกว่าดีใจมากๆนะ ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องฟรีนสโรชา เพราะถือว่าเป็นนักแสดงคุณภาพมากๆเลย และด้วยตัวเองเนี่ยน้องนายเนี่ยนะคะกับน้องฟรีนเนี่ยก็ดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทีมงานแม่มดแห่งสยามนั่นเองค่ะ ทางด้านน้องฟรีนนะคะเขาก็บอกว่าดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องแม่มดแห่งสยามนี้ ซีรีส์เรื่องนี้น่าติดตามและน่าสนุกมากๆเลย เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้และก็ย้อนยุคนิดๆด้วย และต้องรอติดตามนะว่าการร่วมงานกันครั้งแรกกับพี่นายณภัทรเนี่ยจะเป็นอย่างไร ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วย ไว้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ เรื่องราวค่ะผู้ชมค่ะแม่มดแห่งสยามเนี่ยนะคะ จากนิยายหนึ่งชาติสองภพแม่มดแห่งสยามแต่งโดยคุณมนุษยานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ไอรีน แม่มดพลัดถิ่นค่ะเออน่ารักนะ แม่มดพลัดถิ่นค่ะ ลงหลักปักฐานณอยุธยาด้วยหลงไหลอาหารเลิศรสค่ะ โชคชะตากลับส่งจอมโจรแห่งอยุธยาค่ะ บาดเจ็บสาหัสมาให้รักษาด้วย และจำเป็นต้องนะเป็นส่วนหนึ่งของกองโจรและต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่เออน่าดูจริงๆคุณผู้ชมต่อสู้กันเคียงบ่าเคียงไหล่ นำมาซึ่งความผูกพันและอาทรกันนะคะและถือว่ามั่นในอำนาจนะคะความเชื่อถือในอำนาจเวทมนต์ต่างๆนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ปราชัยเลือดและกองไฟพันผูกเธอและเขานับแต่ชาตินี้ถึงชาติหน้าห้าร้อยปีต่อมาค่ะคุณผู้ชมวันเวลานำพาคนในอดีตหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่งและแม่มดไร้เวทมนต์เฝ้ารอเพียงพบเขาอีกครั้งหนึ่งจากไม่เคยเกลียดก็ได้เกลียดจากไม่เคยรักก็ได้รักนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าดูไหมน่าดูมากๆนะฮะกับซีรีส์เรื่องแม่มดแห่งสยามนั่นเองค่ะนักแสดงนำอย่างน้องนายณภัทรและน้องฟรีนสโรชารอติดตามได้เลยทาง True Vision Now เนี่ยนะคะผลงานการันตีโดยบอสคาร์ไทยเทเลวิชั่นนั่นเองค่ะ